สนับสนุนโดยซีมาครีม AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
อ้าวพัทยา
ชน
เฮ้ยแก
เฮ้ย
แหม วันๆไม่ทำอะไรมาคุกอยู่แต่กับวงเล่าสำเริงสำราญนักใช่ไหม ฮะ
โอ้โห
มองหน้า
เฮ้ยหยุด ดีมาก
ลาแล้วครับเจ๊
เฮ้ยไปไหน
ไปให้ไวเลยเรื่องของผัวเมียเขา
เฮ้ยจะถอยยังถอยหยุด ตอนอย่าเมา เธอมาบอกว่าฉันสบายสำเริงสำราญอยู่กับการกินเหล้ามันไม่จริงอย่างที่เธอคิดนะ
มันจะไม่สบายได้ไงวันๆน่ะนั่งกินเหล้าอยู่อย่างเดียวเนี่ยฮะ
โอ้โห น้องจ๋า ไอ้เหล้าแต่ละแก้วที่กินเข้าไปเนี่ยมันลำบากนะมันไม่สบายอย่างที่เธอคิดไม่งั้นเธอลองกินดู เห็นไหม
แกกินเข้าไปได้ไงในน้ำเนี้ยโอ้ย เหม็นก็เหม็นแถมยังบาดคออีก
บอกแล้วไงเธอมาบ่นมาด่ามาว่าฉันสำเริงสำราญอยู่กับการกินเหล้าเห็นไหมมันไม่สบายอย่างที่เธอคิดมันกินยากอะเนี่ยเห็นหรือเปล่า
ใช่แต่ผัวจ๋ามันลำบากมากเลย งั้นก็อย่าอยู่ให้มันลำบากเลยนะไอ้แก
เพื่อนกินหายเพื่อนตายหายยาโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ตอกข้าวอะไรนี่มันแบบมันผุดขึ้นกันเป็นดอกเห็ดเลยนะเว้ยนะมีตอกข้าวเม่าใช่ไหมตอกข้าวสารตอกข้าวเหนียวตอกข้าวหลามมีตอกข้าวปุ้นตอกข้าวจีตอกข้าวกล้อง เฮ้ยเดี๋ยวได้ข่าวมานะว่า เร็วๆนี้จะมีอีกแล้วนะผุดขึ้นที่เยาวราชว่ะ
เฮ้ยตอกอะไรอะเจ๊
ตอกข้าวต้มมั้งรู้สึกจะเป็นตอกข้าวต้ม
เอ๊ะฉันรู้แล้วแต่ฉันว่านะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พวกชาวต่างชาติเนี่ยหายเงียบกันไปหมดเลย
แกคิดว่าเรื่องอะไร
ฉันว่าไอ้พวกเกสต์เฮาส์อ่ะ มันเนี่ยนะชอบชาร์จค่าห้องชาวต่างชาติคิดค่าห้องเขาแพงห้องก็เล็กนิดเดียวแถมที่สำคัญเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยหน้าตาแย่มาก แย่จริงๆเลยไอ้พวกนี้เนี่ย
นี่นางสวย นี่แกหลอกด่าฉันเหรอฮะ
เปล่าเลยฉันไม่ได้ด่าคนอื่นเลยฉันด่าเจ๊คนเดียวเลย
อ้าวอีสวยเดี๋ยวก็สวยหรอก แหม นี่ฉันแหน่เสียแรงนะฉันอุดหนุนผัดไทยแกแทบจะทุกมื้อเลยนะ โถว่าแต่ฉันแกก็เหมือนกันเหรอวะคนไทยอ่ะขายจานละ20พอเป็นชาวต่างชาติแกก็ชาร์จจานละ50เหมือนกันเหรอวะอย่ามาพูดแหมแล้วอะไรวะผัดไทยอะไรผัดไทยใส่ ไข่นี่ผัดไทยบ้านแกเราใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยอะฮะ
อ้าว เจ๊ ไม่รู้อะไรก็ลูกค้ามันสั่งบอกว่าขอผัดไทยกรอบๆฉันก็เลยใส่เปลือกลงไปให้เลยไงจะให้เคี้ยวกรอบกรอบอร่อยดี
เอา แล้วถ้าเกิดบางคนเขาไม่กินนะ
เอ้าถ้าไม่ชอบก็เขี่ยทิ้งไปดิ
ไม่คุยแกแล้วเว้ยโอ้ยนางนี่นี่จริงๆเลยวันนี้ฉันงดไม่กินผัดไทยแก
แม่สงสัยจะอยู่ไม่ได้กันแล้วอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยทำไมมีปัญหาทุกครั้งเลยบริการยังไงเนี่ยไม่ได้แล้วอย่างนี้มันต้องไปฟ้องอะไรดีวะนึกไม่ออกจะไปฟ้องใครวะเราก็ไม่รู้จักกับใครด้วย เฮ้ยอย่าจริงๆอยู่ไหนฮะเจ้าของไอ้ตัวดำๆมันอยู่ไหน
สาบานให้โรงงานไอติมไฟไหม้มองไม่เห็นฉันอะ
โอ้ยอยู่นี่ก็ไม่บอกแหม
อะไรอีกวะให้คิม
อะไร
แม่แกนี่นะเป็นแบบว่าเป็นแขกที่แบบว่าปัญหาเยอะกว่าคนอื่นจริงๆเลยแบบว่ามีปัญหาทุกวันอะวันนี้อะไรอีกอะ
ผมจะบอกให้นะครับว่าผมนอนไม่หลับเพราะว่าหมอนมันแข็ง
ทำไม หมอนมันแข็ง
เนี่ยหมอนมันแข็ง
นี่เอางี้ดีกว่าไอ้คิมนะหมอนแข็งใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแกมีปัญหาแล้วแกบอกมาทีเดียวเลยดีกว่านอกจากหมอนแข็งแล้วมันมีอะไรแข็งอีกไหมวะฮะ
อันนั้นนะ หมอนแข็งเนี่ยไม่พอนะเวลานอนนะผมนอนไม่หลับเพราะว่าตามันแข็ง หมอนแข็งตาแข็งขาผมแข็งที่นอนแข็งไอ้สิ่งที่อยากให้แข็งมันก็ไม่แข็ง
ไอ้คิมนี่แกอย่ามาทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งนะอะไร
ผมไม่ได้แต่เรื่องกับใครไอ้ที่บอกว่าสิ่งที่อยากให้แข็งมันก็ไม่แข็งก็คือภาษาไทยอ่ะผมไม่แข็งแรง
แหมภาษาไม่แข็งแรงถูกเห็นเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องนะพอเล่นเป็นคนต่างชาติกูเห็นสำเนียงเดียวเนี่ยปะโถ
ครับผมเป็นเกาหลีผมก็ต้องพูดแบบนี้
อ่ะเกาหลีสำเนียงนะพูดไง
สวัสดีครับผมเป็นชาวเกาหลีครับ
อ๋อแล้วเกิดเป็นคนญี่ปุ่นน่ะ
ไอ้ผมเป็นญี่ปุ่นครับ
แล้วเป็นฝรั่งอ่ะเป็นฝรั่ง
ฮัลโหลผมเป็นชาวต่างชาติครับ
ว้าย เอาแบบพูดปกติได้พูดปกติเลยอะ
ครับปกติผมก็พูดแบบนี้ครับ
ว้าย กี่ภาษากี่ชาติกี่ชาติกันสำเนียงเดียวเนี่ย
ไม่ต้องมาพูดมากไม่ต้องมาเสียใจเลยครับคุณนายครับหมอนแข็งอย่างเงี้ยนะคุณบริการไม่ดีอย่างเงี้ยคุณต้องให้ผมพักฟรี
ปัญญานิ่มหรือเปล่าสมองแค่เนี่ยฮะเนี่ย
ทำไมครับ
แข็งเหรอเนี่ยนิ่มจะตายเนี่ยฮะ
เนี่ย อันเนี้ยแข็ง
ก็เนี่ยเห็นไหมเล่นเนี่ยกดไปในหยบยบยบเลยเนี่ย
แข็งไหม
ปิดจะแข็งเลย
แข็งไหม
ก็ไม่แข็งนี่ อ้ายพอแล้ว
แข็งไหม
แข็งก็แข็ง
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าแข็งยังไงคุณก็ต้องให้ผมพักฟรีเพราะว่ามันแข็งทำให้ผมนอนไม่หลับ
เดี๋ยวเปลี่ยนหมอนให้ก็ได้
ไม่ได้ผมอยากพักฟรี
เอางี้เอาลดเข้าห้องครึ่งหนึ่ง
โอ้ยครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ต้องพักฟรีหมอนแข็งอย่างเดียวไม่พอนะคุณดูผ้าขนหนูของคุณครับผ้าเช็ดตัวของคุณก็ขาด
อย่ามาพูดนะไอ้คิมฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ถอยมาใหม่ๆเลยขาดได้ไง
โอ้โหถอยใหม่ๆจากบ้านนี้เหรอครับ
เฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้สงสัยหนูจะกัดผ้าเช็ดตัวคุณต้องเปลี่ยนให้ผมถ้าคุณไม่เปลี่ยนให้ผมผมจะไปฟ้องชาวต่างชาติที่เดินเข้ามาที่นี่บอกว่าการบริการของคุณไม่ดีใช้ไม่ได้ห้องนอนก็แคบที่นอนก็แข็งหมอนก็แข็งเฮ้ย you จะมาพักที่นี่นะผมขอบอกให้เลยนะครับว่าที่นี่บริการไม่ดีเลย you เป็นชาวต่างชาติ you where you come from
ใช่ ผมเป็นคนเวียดนาม
เวียดนามยังพูดขายเรา เวียดนามยังพูดขายเราเลย
ทำไมมันสำเนียงเดียวกันหมดเลยวะ
เพราะผมอยากทราบว่าหนึ่งเวียดนามเขานับว่าอะไร
หนึ่งกอง
หนึ่งกองสอง
แกง
สาม
กง
สี่
กง
หนึ่งสองสามสี่
กองแกงแกงกง
สี่สามสองหนึ่ง
กงกงกงกองแกงแกง
หนึ่งหนึ่งสอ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 ง
กอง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 แกงแกง
สอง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 สี่สี่
กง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 แกง
กอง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 แกงกอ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 งแกงกอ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 งแกง
ไปเล่นข้างนอกเกตเฮาส์ฉันเลยไปเล่นกันทั้งสองคนข้างนอกเลยไป
จะบอกว่าที่นี่คุณอยากมาพักการบริการไม่ดีเลย
นี่แกคนนั้นเนี่ยนะเขายังไม่ปัญหาเยอะอย่างแกเลยฮะถึงเขาจะไม่มาพักที่นี่ก็ตามนะมาอาศัยล็อบบี้ฉันนอนเนี่ยฮะแต่เขาก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับฉันเลยดีซะอีกมานั่งเป็นยามให้ฉันด้วย
อ๋อไอ้นี่มันไม่ไปไหนมันนั่งอยู่แต่ตรงเนี้ย
โอ้นั่งมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
ไม่รู้ยังไงก็แล้วแต่ใครจะมาพักที่นี่อยากก็มาบอกให้เลยว่าน้ำก็เป็นสนิม นอนหนูก็กัดหัวแม่เท้า
พอแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแล้ว พักฟรีก็พักฟรี
ก็แค่นั้นเองไม่น่าจะมีปัญหา
นี่ หวังว่าเรื่องของเราคงจบแค่นี้นะ ครั้งหน้าคงไม่มีปัญหาอะไรโผล่ขึ้นมาอีกนะ
เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเอาปัญหาอะไรมาอีก
เฮ้ยทำไมวะเกสเฮาส์ฉันต้องมาเจอแต่ไอ้พวกแบบนี้ไอ้พวกรู้มากเนี่ย ก็เสียเปรียบมันทุกทีเลย เฮ้ยเซ็ง ว้า อะไรแล้วโผล่มาแบบนี้ฮะ
อะไรเหรอ ตกอกตกใจเหรอ
ตกใจสิวะ
จิมมี่
บ้าแล้วชื่อจิมมี่
ลิซซี่
ลิซซี่เมียแก
อย่าไม่เฉยเฉยเลยเอ็ดดี้
นี่ไอ้บ้าเขาตายไปแล้ว
แท็กซี่
แท็กซี่นั่งไปหาเมียมึงไง
เฮ้ย มันชื่ออะไรวะ
แซลลี่
อย่ามาเฉยเฉยเลยแม่รูบี้
โอ้เพิ่งจะบอกไปเมื่อกี้
ชื่ออะไรวะ
แซลลี่
แซลลี่
มีอะไรเบิ้ม
เธอจ่ายมา
นี่เบิ้มคนกันเองอะนี่วันนี้นะไม่มีแขกมาพักเลยเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเฮ้ยช่วยกันก่อนไม่ได้เหรอผ่อนผันไปก่อนได้ไหมเล่า
ไม่มี
ไม่มี
จัดการยายแซลลี่ดิ
ไม่ให้เงินใช่ไหม
พังเกตเฮาส์
ได้เว้ยได้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ไร
เฮ้ยขอร้อง เฮ้ย
พุ่งนี่นะ พุ่ง เรียบร้อยแล้วครับพี่
ทำอะไร
อ้าวพังเกสต์เฮาส์ไงพี่
เนี่ยพังแล้วเหรอ
อันนี้ก็พังแล้วไง
นี่สติดีกันหรือเปล่าเนี่ย
ยังไงพี่
พังเกสต์เฮาส์พังไอ้ของที่มันมีค่ามากกว่านี้สิวะ
อ๋อพังของ
ได้ไงจัดการ
เฮ้ย
ได้เลยพี่
จ่ายแล้วไม่จ่ายไป
เฮ้ย
ต้องเจออย่างนี้
จัดการ พังไปเลย
ไอ้มิ่งครับเอ็งทำอะไรวะ
ล้มแชร์พี่
ตายแล้วมิ่งมีมุกก็ไม่บอกพี่ อย่างนั้นพี่เล่นมั่ง
นี่พี่ตั้งแชร์ใช่ไหมครับ
พี่ จะเล่นมั่ง
มันยังมีของเล่นอีก
อะไรวะไอ้หมัน อาจจะตัดเขาเรียกอะไรวะ
เท้าแชร์ พี่อะไรอะพี่ทำอะไร
นั่งแชร์
เดี๋ยวมีที่ไหนก็นั่งแชร์ พี่ก็มั่ว
ตายแล้วอย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวมานี่มานี่ เธอทำอะไรอ่ะ
หนีแชร์
เห็นไหมพี่ไม่คิดอย่าง
ไม่บอกกูจะเล่นแบบนี้
ก็พี่มัวแต่ช้า
อยู่นี่นะเดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับ
อะไรวะ
ส่งแชร์
เอ็มมารับมาส่ง เดี๋ยว ตอนเย็นพี่มาส่งอะไรเดี๋ยวพี่มารับมันยังไงวะ
ก็มาส่งมันไว้ไง
มารับมาส่ง
ใช่
มีอะไรไหม
พี่หาเองแล้วเล่นเองวะนี่
เล่นเหมือนกลัวตายกันยังไงก็ไม่รู้นะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นี่ฉันว่าเล่นมุกแบบนี้ตายยิ่งกว่าเก่าอีกนะ
เฮ้ยแต่ก็ยังดีกับไม่มีอะไรเล่น
จะให้ไปเนี่ย
ใจอะ เรือล่างของเธอพอกันที โอ้โห
ล้วงสลึก
ทำไมไม่ล้วงยันลิ้นชักเลยล่ะ
ลิ้นไก่
อ่ะทั้งหมดมีแค่นี้เอาไปก่อนนะ
แค่นี้นะ
แค่นี้ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่เชื่อลองค้นดูสิ
จะ เดี๋ยวเดือนหน้าฉันมาใหม่นะอย่าให้ขาดตกบกพร่องเฮ้ยร้านต่อไป
ครับพี่
ไป
ไปไป ไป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  น้องสวย
น้องสวยน้องสวยน้องสวยเฮ้ยออกมาคุยหน่อยเลย
จ้า พี่เบิ้มว่าไงจ๊ะ
เรียกใครพี่ ฉันไม่มีหน้ามีน้องหน้าตาเละเทะอย่างเธอแบบนี้หรอก นี่เกิดมาทำไมเนี่ยถ้าไม่ตั้งใจก็อย่าเต็มใจเกิดมาเนี่ยอุ้ยน่ะขี้เลยนึกว่าสาลินีเดิน
ลูกพี่จ๊ะ
ลูกพี่ ฉันเป็นหลานเธอเหรอ ฉันเป็นหลานเธอเหรอ
นี่พูดกับพี่เขาพูดให้ดีๆเรียกให้มันถูก
ให้เกียรติกันบ้าง เธอจะเรียกอะไรกันได้ตามใจเธอ
ไอ้ร้อน
ฮะ ไอ้ล้อน ไอ้ล้อนเรียกฉันว่าไอ้ล้อนนะ ถูกใจมาก
พี่เขาไม่โกรธพี่เขาไม่ชอบคนพูดดีๆกับเขา
อ๋อชอบพูดเร็วๆเนาะ
อะไรก็ได้
มีอะไรว่ามา
คืออย่างนี้จ้าพี่เบิ้มคือเดือนเนี้ย
เรียกพี่ทำไมล่ะไม่
คืออย่างนี้ใจร้อน คือสวยอะเดือนเนี้ยขายไม่ได้เลยจ้ะก็ยังไงขอแปะไว้ก่อนนะจ๊ะ
แปะไว้ก่อน
จ้ะ
ไม่ได้
เอางี้แล้วกันจ้ะนั้นสวยขอจ่ายเป็นผัดไทยแล้วกันจ้ะ
เธอชื่ออะไรนะ
สวยจ้ะ
ทำไมตั้งอะไรให้มันสมกับหน้าตาเธอหน่อยได้ไหม อย่างเธอเนี่ยชื่อสวย
จ้ะ
ถ้าคนอย่างเธอสวยแล้วก็เมียฉันเนี่ยคงขี้เหร่ตาย
เอาไหมพี่ผัดไทย
ผัดไทย
โอ้โห พี่นี่ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะ
ก็ไม่ทักพี่พี่จะถอดพี่จะได้เล่น
พี่ใส่จะว่า
พี่เดี๋ยวเธอบอกเธอจะจ่ายแล้ว
รู้
จ่ายเป็นผัดไทยจ้ะพี่
ผัดไทยอ่ะ
อืม
เฮ้ย ไอ้มี่
ครับพี่
เอ็งสั่งอะไรวะ
ผัดไทยพี่
เฮ้ยถามจริงเหรอนี่เอ็งไม่เบื่อมาไงวะวันๆกินแต่ผัดไทยผัดไทย
โอ้ผมจะเบื่อทำไมล่ะครับพี่ผมเนี่ยเป็นคนไทยยังไงเราต้องอนุรักษ์ของไทยๆเอาไว้พี่
โอ้จริงเหรอ
จริงดิ
ไทยยังไงวะ
พ่อผมอะคนสุโขทัย
ว้า
พ่ออยู่สุโขทัย
แม่คนอุทัย ผมเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลพญาไท
โอ้
แต่วันนั้นห้องคลอดไม่ว่างผมเลยย้ายไปโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ใช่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 
บ้านของผมที่ปลูกเนี่ยก็บ้านทรงไทย
ขนาดเป็นทาวน์เฮาส์มันทุบทิ้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่
ยังไงต่อ
แล้วเวลาของหวานที่ผมกินเนี่ยผมก็ชอบกินน้ำกะทิแตงไทย
เฮ้ยนี่จะกินอิ่มๆมากๆเกิดแกปวดท้องขึ้นมาแล้ววะ
ก็ต้องรีบขึ้นรถไปที่สุโขทัย
ทันเหรอทันเหรอ
เฮ้ย
วันนั้นไม่ทันพี่ผมเลยที่ตลาดไทย
สุดยอดเลยสุดยอดเลยเชื่อแล้วว่าเองเป็นคนไทยจริง
ใช่ใช่นี่ไทยแท้มีผัดไทยอย่างเดียวหรือหนู
มีผัดไทยมีหอยทอด
เอาแล้วเอาล็อกพี่แล้ว
ข้าวหอยทอด
หอยทอดไอ้ทำไมชอบกินหอยทอดวะ
เอ้าผมต้องชอบกินหอยทอดนะครับเพราะว่าที่ผมกินหอยทอดเนี่ยผมนึกถึงแม่ผม
แม่ไอ้มันใครมาจากไหน
เมื่อก่อนแม่ผมไม่ใช่คนธรรมดาครับพี่
แม่มึงเหาะได้นะ
ไม่ อย่างที่พี่อย่าไปทักอย่างอื่นเดี๋ยวไม่เข้าหอย
ยังไงต่อ
แม่ผมเนี่ยชื่อว่าคุณหญิงหีบนามสกุลเหินหาว
เฮ้ยมีอาชีพอะไร
อ๋อมาก่อนแกหาหอย
นั่นไง
วันนั้นนะแกหาหอยได้6 หาบแกก็เลยเอาหาบหอยเนี่ยเอาไปไว้บนหิ้งแต่ดูสิหิ้งหัก หอยน่ะหล่นมาโดนหัว แม่แกมาโหหอยเลยหอบหอยเนี่ยจะไปทิ้งก้นเหว
แล้วเป็นไง
แต่พอไปถึงเหวไปเหยียบหินนะสิหินหักหัวแม่เลยห้อยพอห้อยก็เห็นเลย
เห็นอะไร
เห็นหอย หอยหล่นลงไปในเหว
นี่คือที่มา
ของหอย
หอยหัวหิน
แม่ผมเป็นคนหัวหิน
หัวหิน
มีเพลงด้วย
เพลงอะไร
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยดูหอยติดหินมีแต่หินมีแต่หินติดหอยมีแต่หินมีแต่หินติดหอยมีแต่หอยมีแต่หอยติดหิน
เอ็งเลยชอบกินหอยทอด
ถูกต้อง
เฮ้ยหอยทอดมีหลายอย่างนะ
มีหอยอะไรบ้างพี่
มีหอยแมงภู่หอยนางรม
หอยแครง
หอยแครงแล้วก็หอย
หอยคาง
เยอะแยะไปหมดแกจะกินหอยอะไรสั่งเขา
พี่อยากกิน หอยอะไรเดียวเอาแล้วมาทำหอยทอดมาอร่อยหอยแมงภู่กินกันเยอะ แต่พี่เป็นคนชอบกินไข่ ห่อ